มาครับพี่น้อง เมนูแกงอ่อมปลาไหล แกงอ่อมปลาไหลเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คน พบกับผม Bawyor แชนแนลนะพี่น้องนะ วันนี้ก็ได้แนวแซ่บๆ มาฝากมาต้อนพี่น้องคือเก่าครับผม เป็นเมนูแกงอ่อมปลาไหลนะพี่น้องนะ แกงอ่อมปลาไหลพี่น้อง ใส่ผักนางเลิศหอมๆ ผักอีตู่ ผักกับผักแกงไม่เป็นผักไส้นะพี่น้องนะ ยอดผักไส้ พี่น้องก็ถามว่า บ่าวย้ออยู่เกาหลีคือมีผักไส้ คือมียอดมัน เนี่ยพี่น้อง ต้นมันนี่ นี่ Bawyor ปลูกเองนะพี่น้องนะ นี่ เขียวๆ เขียวๆ ที่ยื่นมานี่ เป็นต้นผักไส้นะพี่น้องนะ หลายผัก บ่าวย้อปลูกเองนะพี่น้อง มา พลังข้าวเหนียวคือเก่า แซ่บๆ นำบ่าวย้อเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเมนูหมักบ่าวย้อนะพี่น้องนะ ขมอำลำ ปลาไหล แซ่บคัก นัวครับ แซ่บ พี่น้องก็ถามมา บ่าวย้อ อยู่เกาหลีทำไมเห็นแต่บ่าวย้อกินผักบ้านเรา บ่าวย้อปลูกเองเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกได้ทุกอย่างพี่น้องเอ้ย ถ้าหน้าร้อนนะพี่น้องนะ แต่พอหน้าหนาวมันก็ตายเบิด หน้าหนาวมันก็บ่ยังนะพี่น้อง ผักไอ้นางเลิศหอม ตัวใหญ่ๆ <laughs> ใหญ่ๆ งามๆ ของแซ่บอยู่ที่ผู้มักเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศภูเขาพี่น้องข้างหลังนี่ ฝนตก ฝนตกเมื่อคืนนี้ บรรยากาศดีครับ ปักใต้ก็กำลังงาม นี่ๆ กำลังงามพี่น้องเอ้ย งามคัก ครับ ก็ดูอยากแข็งกันนิดหน่อย ครับ พี่น้องก็ถามหาน้องแมว น้องแมวก็ส่วนหนึ่งก็เข้าป่าเบิดนะพี่น้องนะ เข้าป่าเพราะว่าแมวบ่ได้เป็นแมวบ้านนะพี่น้อง มันเป็นแมวป่าเนาะ ส่วนหนึ่งมันก็เข้าป่าไป ส่วนหนึ่งก็ยังอยู่ แซ่บ คักพี่น้องเอ้ย แซ่บนะพี่น้องนะ เอา มื้อนี้บ่าวย้อก็ได้เมนูแกงอ่อมปลาไหลนะพี่น้องนะ ใส่ผักนางเลิศ หอมๆ แกงใส่หมากไซอ่อนๆ คักพี่น้องเอ้ย แซ่บนะพี่น้องนะ มาพร้อมบรรยากาศข้างหลังเป็นภูเขานะพี่น้องนะ ภูเขาหลังโรงงานบ่าวย้อ ข้างๆ โรงงาน อันนี้ก็เป็นต้นไอ้ผักไส้นะพี่น้องนะ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งต้นผักไส้จักหน่อย เอ้า เดี๋ยวขออนุญาตพาพี่น้องเบิ่งสถานที่แหน่จักหน่อย พี่น้องหลายคนก็ถามมานะพี่น้องนะว่า บ่าวย้อ อยากเห็นบรรยากาศจังเลยว่าซั่น เอ้า เดี๋ยวสิกลับกล้องให้พี่น้องเบิ่ง อ่ะ อันนี้เป็นผักไส้นะพี่น้องนะ ผักไส้หรือยอดมะระ งามๆ งามๆ ปลูกกินเองนะพี่น้อง โหระพา นี่ โหระพา พวกผักอีตู่ นี่ แมงลัก กะเพรา พริก มะเขือ มันปลูกได้นะพี่น้องนะ นี่ อันนี้ก็ทูน ทูนเนี่ยไว้กินกับส้มตำนะพี่น้อง ก็ปลูกได้นะพี่น้องนะ ปลูกได้คือกัน ผักตกโอนี่ปลูกใหม่ ตกโอ สลัดก็กำลังลงใหม่นะพี่น้อง มะระ ยอดมะระ ยอดมะระ นี่ ผักสะแงงก็มีพี่น้องนี่ โหระพา ผักสะแงงก็ปลูกนะพี่น้องนะ สะระแหน่ โอ้ บรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศ เอามาฝากพี่ตอนน้อง มาเบิ่งทางพี้นำไปเร็วๆ เนาะพี่น้องเนาะ นะ ผักบุ้ง พริกชี้ฟ้า พริกชี้ฟ้า พริกชี้ฟ้าก็งามนะพี่น้อง นี่ อันนี้เป็นมะระทั้งหมดเลยพี่น้องนี่ มะระ ยอดผักไส่ ก็จะมีตะไคร้ ตะไคร้ก็ปลูกนะพี่น้องนั่นนี่ ไฮไลท์ที่สุดก็นี่พี่น้อง ยอดกระถิน นี่ มีฮอดต้นมะกะเสกเด้อพี่น้องเด้อ ต้นกระถินบ้านเรานี่ก็ปลูกได้คือกันนะพี่น้องนะ ปลูกได้คือกัน เอา ปลูกได้คือกันพี่น้อง มีบรรยากาศหลังข้างๆ โรงงานของบ่าวย้อ พี่น้องหลายคนก็ถามจะบ่าวย้อขอดูบรรยากาศหน่อย เอ้า อันนี้ก็เป็นหุบเขานะพี่น้องนะ หุบเขานี่ หุบเขาลงไปเป็นเหวลึกนะ นี่เป็นภูเขา อ่ะ ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย นี้ เพราะว่าพี่น้องก็ขอเบิ่งสถานที่หลายเนาะ เอ้า บ่าวย้อก็ให้เบิ่งเลยแล้วกันเนาะในคลิปนี้ อ่ะ สำหรับมื้อนี้ก็บ่าวย้อขอขอบคุณพี่น้องหลายเด้อที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามารับชม เข้ามาให้กำลังใจบ่าวย้อ บ่าวย้อขอบคุณพี่น้องหลาย สำหรับมื้อนี้แค่จากลาพี่จากลาน้องเพียงแค่นี้แหละ สวัสดีครับ